Hi สวัสดีค่ะ Welcome to The Ying Story.
The Ying Story.
วันนี้ก็หัวฟูเหมือนเดิม มากับน้องจิน ตอนแรกว่าจะไม่ถ่าย vlog แล้ว แต่ว่าแบบขอนิดนึงแล้วกัน ตอนนี้คือยังไม่ได้นอนเลยนะคะ ตั้งแต่5 ทุ่ม น้องตื่นกี่โมงวะ 5 ทุ่ม ตื่น5 ทุ่มแล้วก็มาบิน แล้วก็ land แล้วก็ออกมาเที่ยวเลย จะรอดไหมเดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่เขาบอกว่าอร่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เหรอ
มีแค่นี้เหรอ โอ้โหพี่
อร่อยดิ ถึงรถไฟฟ้าแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยว ซีเหมินติงกันนะคะ สู้ครับ เมื่อกี้ลืมกลับกล้อง ก็ว่าทำไมเขามองว่าไม่ลืมกลับกล้อง ถึงแล้วค่ะซีเหมินติง นี่ ติงนิ่งติง เขาถ่ายกับสายลุงไง โอ้ย คนเยอะมากทุกคน everyone อุ้ยฝนตกแล้ว
ยังไม่ได้รูปเดี๋ยวก่อน โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่ หลงกันแล้วหนึ่งกลุ่ม เมื่อกี้ไม่เห็นนะเมื่อกี้แบบว่า ก็งงว่าน้องหายไปไหนใจเสียเลยเมื่อกี้ น่ารักจัง สองจื้อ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  ได้กินแล้ว เย้เย้เย้เป็นร้านที่อยากกินที่สุดเลยทุกคน เพราะว่าเราเคยเห็นที่เขาแบบถ่ายกวนชาไข่มุกไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะ เราอยากกินมาก อุ้ยฝนตกแล้วว่า เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ อร่อยไม่อร่อย อร่อยมาก ไข่มุกโคตรดีอ่ะ ไข่มุกดีมากเลยอ่ะ อันนี้อีกหนึ่งเมนู อยู่ร้านเดียวกัน มีซอส หมูร้อนแน่เลยอ่ะ เค็ม ร้อน เค็ม
你搜寻一下了，
是这个对吧？很有名的。
对，一堆薄巧克力的薄荷巧克力，
啊，哦，薄荷巧克力对吧？
对，薄荷脆片麻薯，
อ่า เป็นมิ้นท์ค่ะ ช็อกโกแลตมิ้นท์
对，是不是IG 上啊？
มิ้นท์ช็อก
是不是 IG 上很多？
<laughs>
对，很多人拿着图片来找的。
好，
嗯，
那我看一下啊。
你看一下，现在这个是买5送1，100块钱。
嗯
对，买回去试试看。我个人喜欢那个提拉米苏的。
อืม สองก่อน โอ้คนเยอะมาก เขาขายอะไรครับ ที่เป็นขาหมูค่ะ อ๋อ ไม่ร้อย มี เดี๋ยวพาไป รถไฟฟ้ามันชอบมี นั่นน่ะไปดูร้านลุงเลย ของมันเยอะมากเลยทุกคน ถ่ายไม่หมดแน่นอน เมื่อกี้ก็เดินเดินไปแล้วก็แบบว่าถ่ายไปด้วย พยายามจะถ่ายแค่ร้านที่มันแบบว่าเด็ดๆอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ใช่ไหม ตอนแรกว่าจะหาข้าวกินคือกินขนมจนแบบ อันนี้แล้วอะกินขนมจนอิ่มหมดแล้วอะ ทุกคน มาถึงแล้วเซเว่นที่มีแต่คิตตี้ น่ารักมากเลยอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนดูดิ มันจะมีของแบบเป็นคิตตี้เป็นอะไรเงี้ย น่ารักมาก น่ารักเนาะ นี่มีคิตตี้ อวสานแล้วค่ะทุกคน ฝนตกแล้วอ่ะ เศร้าอ่ะ ฝนตกแล้ว ฝนตกคือพาอ่อมมาก ฝนตกอีกแล้วทุกคน ตอนนี้เราฝนอยู่นะคะ เนี่ยดูดิ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะ แต่คือ ฝนตกอ่ะเซ็งเลย นี่อันนี้อีกหนึ่งร้านดังนะคะ ไม่รู้ว่าเขาขายอะไรด้วยซ้ำ แต่ว่า เนี่ยเห็นปะ มันเหมือนแบบว่า กระเพาะปลา เออ กินนี้เลย หนึ่งถ้วย65 บาท ถ้วยเล็ก ถ้วยใหญ่80
包一大一小，辣另外。
นี่เขาก็ตักซอสอะไรต่างๆ อู้谢谢。我要一个叉子。นี่ได้มาแล้ว ชื่อดึง ชื่อร้านนี้นะคะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน น่ากินนะเนี่ย มาลองกินกันนะคะ อุ้ยมันมีเส้นด้วยอ่ะ มันเหมือนปูเลยเนาะ ปลาหมึก ปลาหมึก อร่อยนะเนี่ย เค็มอ่ะ ไม่ชอบ คือแบบว่าอาหารที่นี่เค็มเนาะ
มันไม่กัดถ้วยเลยได้ไหม มันคือเส้นอะไร
อันนี้ถ้วยเล็กแล้วนะทุกคน เนี่ยดูดิ ก็ยังเยอะอยู่ดี
อ้วกหมา
ก็เหมือนอยู่
หรือว่าเขาไม่ตะเกียบแบบ
ไม่มี ทุกคนใช้ช้อน แต่อร่อยนะพี่ท็อปมันเป็นปลาหมึกอ่ะ
ใช่หรอปลาหมึกแห้งเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่ มันก็เลยเค็ม อันนี้แวบเข้ามาหลบฝนนะคะ ก็เลยมาเจอวัดอยู่ตรงนี้ตรงซีเหมือนติงนะคะ ทางเข้าจะเล็กๆ ตรงนี้นะคะ ก็อยู่ๆก็มาหาเจอเองนะ เพราะว่ามาหลบฝน เดี๋ยวไม่รู้จะไปไหนต่อวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวัน เข้าห้องน้ำก่อน วัดตรงนี้นะคะ ใครมาก็แวบเข้ามาไหว้ได้นะคะ สวยอยู่ น่าจะแบบมาขอพรเรื่อง โชคลาภการงานนะ เพราะว่าเห็นเหมือนแบบเขาถือถาดอะไรเงี้ย อ๋อ ขนมปังโดนัท อัปเดตหน้าตอนนี้ ยืนรอซื้อขนมปัง หน้าคืออย่างเอือดอะ อยากกินอันนี้อะแต่ว่าเงินไม่มีเลย อยากกินซาลาเปาทอดแต่ไม่มีตังค์ สุดท้าย 45 บาทสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวรอคิวก่อน คือตอนนี้คนเยอะมาก คิวอย่างยาว ถึงเราแล้ว เอา อุ้ยอันนี้ก็น่ากินเนี่ย ดูดิ เออ เดี๋ยวไปกดตังค์มาซื้อ นั่งไงนั่งไงไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ได้แล้วได้แล้ว นี่ค่ะขนมปังน้ำตาลแบบนี้ หนึ่งอัน อ๋อ 谢谢 Yes อร่อยนะ นี่ร้านนี้นะคะ ซิมอู้ ดูร้านน้ำตาล เห็นปะพี่คนที่เขาจับอะเขาต้องร้อนมากแน่เลย คนที่เขาคุกอะ นี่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  โดนัทโดนัท ถ้าทำหกอะส่งจะโกรธปะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะสู้ชีวิตเวอร์ อร่อย อร่อย
อร่อยแบบ
แบบทั่วไป
อร่อยได้ไง อร่อยแบบ
แต่อยากลองอันนี้มากกว่า อันที่ขายไม่ออกอะ
แพงกว่าด้วย
5 บาทเอง พี่ว่ามันน่าจะมีไส้ ใช่ไหม
หนูไม่ต้องกินตอนร้อนๆมันถึงจะอร่อย
อืม อันนี้เป็นร้านหม่าล่านะคะ ชื่อว่านิวหม่าล่าอยู่ข้างกับร้านบะหมี่นะคะ เนี่ยหม่าล่าฮอตพอต เป็นร้านที่แบบว่าคนไทยชอบมารีวิว แล้วก็ราคาดี ของน่ากินมาก เนี่ยร้านจะเป็นแบบกุหลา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 บแบบนี้ นี่นะคะในที่สุดเราก็ได้คิวแล้วนะคะ คือเมื่อกี้รอคิวนานมากนึกว่าจะไม่ได้กินแล้ว เขาบอกให้รอประมาณ3-4 รอบทุกคน นี่นะคะ นี่คือเนื้อที่สั่งมาได้กินแล้ว ร้านอะไรนะนิวหม่าล่าฮอตพอตอันนี้เป็นน้ำคอลลาเจนกับน้ำหม่าล่า ประมาณนี้ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน ถ้ามีแรงอาจจะไปปิดคลิปที่โรงแรมนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย